สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องครับแฟนๆช่องพันไม้ที่พอเพียงทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ จะพามาดูปัญหาโลกแตกครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องครับ มะยงชิดหรือว่าจะเป็นผลไม้อะไรก็ได้ที่ออกลูกมานะแล้วมันร่วงครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับ อย่าไปคิดมากครับนี่ครับตอนนี้ที่ออกเยอะก็เป็นมะยงชิดครับนี่พาไปดูในสวนเลยครับนี่เริ่มร่วงแล้วครับนี่ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นแรกนะครับที่ออกลูกมาแล้วติดลูกนะครับติดลูกแล้วมันมีช่อรุ่นสองออกมาซึ่งเยอะมากตอนนี้นะครับบอกตรง บางคนน่ะส่วนมากโบราณหรือว่าแถวบ้านผมเขาเรียกว่ามันถีบมันจะถีบรุ่นแรกร่วงบ้างแล้วก็ปกติของมันก็ร่วงอยู่แล้วครับเพื่อนๆ เอาเป็นว่าสาเหตุมันมีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำไม่เพียงพออากาศสภาพอากาศหรือว่าลูกที่มันติดเยอะนะครับมันก็จะร่วงบ้างเป็นปกตินะครับเพราะว่าอย่าลืมครับว่าถ้าติดมากมันเป็นไปไม่ได้จะติดเต็มต้นนี่คือลูกไม่ใหญ่นะอาหารจะไม่พอแล้วครับ อันนี้เคยเห็นไหมถ้าติดเยอะเกินอ่ะอาหารมันจะต้องแบบบำรุงกันแบบนักเลยครับแต่ส่วนใหญ่นะครับมันจะสลัดออกบ้างเอาเท่าที่มัน เลี้ยงไหวครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดนะครับนี่ครับนี่รุ่นซองออกแล้วของผมมันออกรุ่นซองแล้วรุ่นนี้นะ โดนฝนด้วยบอกตรงครับเมื่อมันช่วงวันเด็กนะครับต้นปีของปี67เนี่ยวันเด็กพอดีเลยฝนลงมาแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ปล่อยไปลองดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะได้เอามาเป็นประสบการณ์ด้วยว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรมันจะเป็นอะไรไหมแต่ถ้ามันเป็นก็ <laughs> มีอย่างพูดครับ <laughs> เอาละครับดูกันนะครับสนุกสนานครับอย่าไปคิดมากนะครับวันนี้พามาดูกันแค่นี้ก่อนจะบอกเลยว่าอย่าคิดมาก ส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆบางท่านก็จะคิดมากจะเครียดนะครับก็ไม่ต้องเครียดแล้วครับทำเกษตรให้พบสุขสะดวกสนุกมีความสุขแล้วก็สบายใจครับในสโลแกนของพันธุ์ไม้ที่พอเพียงครับ ทำให้มีความสุขนะครับแล้วมันจะได้ชื่นชมมันได้เห็นมันเจริญเติบโตไปในแบบไหนแบบไหนที่เราทำ แบบนี้ดีกว่านะ แล้วก็มาคอมเมนต์กันนะครับใครมีอะไรอยากจะคอมเมนต์มาใต้คลิปหรืออยากจะให้ทำอะไรก็บอกมานะครับ หรือถ้าใครมีอะไรก็ชมเพลินๆนะครับดูกันว่าของใครเป็นยังไงมาปรึกษาอะไรกันได้ครับหรือใครอยากจะโทรมาแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ตาม ที่เคยให้ไว้นะครับที่อยู่ที่เคยให้ไว้ <laughs> เอาครับวันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพันไม้ที่พอเพียงวันนี้สวัสดีครับ